สบายดีทุกคนสบายดีตอนค่ำๆอีกเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสามแม่ลูกของเฮาอีกเดิมคือ เพิ่มเติมคือเตาไฟ <laughs> มื้อนี้เฮาจะพาทุกคนมาเฮ็ดเมนู เมนูอันเดียวกับแม่เอ๊ะ
ก้อย ก้อย
ก้อยไข่มดส้มที่น้องอยู่กับน้องบอมไปหานั่น
ก้อยไข่มดแดง
เออก้อยไข่มดแดง <laughs> ที่น้องบอมกับน้องยูไปหามานั่นเนาะทุกคน ก็เลยว่ามื้อนี้เฮาจะมาก้อยเฮาซื้อตู้เย็นไว้มื้อนึง <laughs> มื้อนี้เฮาสิมาเอ็ดกิน เพราะว่าบ่ทันได้เอ็ดกินเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ว่าเฮาจะเอ็ดก้อยเมนู เมนูก้อยไข่มดแดงจะแซ่บบ่เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่ง
ไข่มด
อันนี้ก็คือไข่มดแดงที่น้องบอมกับน้องยูไปหามานะทุกคน เราจะเอามาคั่วก่อนเมะขั้นตอนแรก
ลวก
ลวกว่ะ
คั่วให้มันสุก
เออ คั่วให้มันสุกหน่อยนึงเนาะ
อืม ให้สุกหน่อยนึง อันนี้มันบดสุกเอาเกลือเอาเป้งนัวเสื้อพร้อมเลย เอามาเสื้อเครื่องปรุงลงมามา
อันนี้ก็คือเกลือ
เกลือ
อันนี้ก็คือแป้งนัวหรือผงชูรสนั่นเองเนาะทุกคน โอเค ไปค้างขึ้นได้เลย
นี่ก็น้ำปลาแดก
อ้าวยังวะน้ำปลาแดก เอาปลาแดกใส่เด้เนาะ
ปรุงเพื่อพร้อมเลย
ปลาร้าแสนอร่อย
อยู่น้อยนึงเสือหลายมันเหม็น
ปลาร้าแม่
ซื้อลายมันเหม็น
ปลาร้าซำเหนือ ใส่น้อยแซ่บน้อยแม่
มักเผ็ดซะเลยวะ
ใส่น้อยแซ่บ
แม่
แล้วบอกเผ็ด
น้อยใส่หลายแซ่บหลายแม่
ใส่ลายเข็มใส่ค้างใส่เนาะ
ก่อนจะซื้อ
ก็คือว่าเขาจะเอาตอนเขาเอาไปคั่วนี่เอาคือ
เอา
เอาเกลือเป็นนัวปลาแดกใส่ก่อนนะทุกคนเอาไปคั่ว
เนี่ยหรอแม่ ว่าอ่ะเอาเลย
ตอนนี้เราก็เอามาคั่วเนาะทุกคนนี่น้องยูก็เคยกินไข่มดปีนี้เทื่อเทื่อทำอิฐเนาะเทื่อแรกเนาะเนาะได้กินไข่มดนี่เทื่อแรกเนาะทุกคนเราก็เลยว่าเอามาก้อยแซ่บ
ก้อย
สุดนี้เฮาสิเอ็ดหยังเกาะ
ก้อยไข่มดแดง
สุดหน้าเฮาได้มาแล้วเฮาสิคั่วเนาะทุกคน
ว่า
คั่วใส่ไข่จากห้าฟองเด้อ <laughs> มันจึงพอกิน หน้าตา เริ่มกำลังจะฟด
หลังจากไปยักมาแล้ว มันมีแป้งสิงคโปร์เพื่อบ่ให้ไข่มดแดงแตก แล้วก็บ่ให้อัน มันเพิ่มบ่ให้แม่มันกัดเฮามันมึนแป้งสิงคโปร์ละเอาตัวนั้นซื้อ
ไข่แตก
หลังจากเอามาแล้วล่ะก่อนเฮาจะเฮ็ดกินเฮาต้องล้างให้สะอาด
แล้วก็ออกมาหน้าตาจะประมาณนี้เนาะทุกคน นี่หน้าตาของมันฟดขึ้นมาแล้วทุกคน
เสร็จแล้ว
เป็นแล้วนี่
อืม
อืม แซ่บ ขนาดว่ายังบ่แล้วเนี่ยอร่อย หิวข้าวแล้วเด้นี่ เอาอันเดียวซื้อบัดนี้ เป็นน้ำว่ะ
เออ
เป็นน้ำแล้วเป็นเด้อ
เอามันก็พอแซ่บเป็นน้ำไปเล็ด
เราคือกระดอกน้ำเอง
มันบ่ได้เสล็ดน้ำเด้โอเค
นี่นะ ต้องคั่วให้สะเด็ดน้ำอื้อ เฮ้ แม่จะเอาน้ำมันไปคั่วอีกเนาะเพราะว่ามัน ยังเป็นน้ำลายแหละอีแม่ว่าบ่แซ่บ
จะคั่วประมาณสามนาทีหาสี่นาทีหาห้านาทีหกนาทีประมาณนั้น
เป็นชั่วโมงเลย อันนี้ไข่ใหญ่ล้วนๆเลยเนาะทุกคน มันจะเป็นตัวใหญ่ๆล้วนๆเลย ไอ้แกงมันเนาะแตกตุบๆๆๆอืมยำมันสุด อันจะเป็นมักเผ็ด
พริก
มักมักพริกไทยเอ้ยไม่ ไม่ มักพริก มักมักเผ็ด แล้วก็น้องวอมกำลังซอยหอมใส่เนาะ ที่เราคาดบ่ได้ก็คือมากหนาวเนาะ
มีดมีด
มีดวะ <laughs>
อันนี้เราจะบ่เสิร์ฟหมดเพราะว่ามันที่ส้มโพด เราแต่ตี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 เอาน้อยเดียว
นี่เนาะ
ตีให้มันแตก
ก้อยเราต้องมีมักนาว ก้อยไข่มดแดง
อืมอืม
อ้ามักนาวก็ตอก มักนาวก็คน
อยู่ไทยคือสิแพงเนาะไข่มดแดง
โลละเจ็ดสิบบาทถ้าบ่ตัว
โอ้มันที่ว่าเจ็ดสิบอ่ะ
ตอนมันคือว่าสองร้อยห้าสิบหน่อยเนาะ
โลละแสนวะ
โลเจ็ดสิบก็มีแต่
สิบห้าพันกีบ
โลละเศร้าปลายพันหนึ่ง
<laughs>
สามเจ็ดก็เศร้าเอ็ด
ยังว่าหอมหั่น หอมปลอมก็เอาเสื้อว่ะ เสื้อว่าหอมปลอม
อืม
บ่เสื้อส้มลายว่ะ เบิ่งเอามา
ใช่ไหม
อีแม่คิดว่าอีอยู่ถ่ายคลิปแม่บอกกู
ซีมึง ซีมน้อยๆก่อนเนาะ อันนี้ก็คืออาหารนี่ไข่มดแดง อืม
ได้แล้วเนาะ
ส้มละ ส้มละ ได้ละเอาหอมเสื้อนี่โอเค นี่เป็นบ้าน
อันนี้ก็คือข้าวไหม้ข้าวคั่ว
อันนี้ก็คือข้าวคั่วข้าวไหม้
ข้าวคั่วคันบ่เสิร์ฟตัวนี้มันบ่หอม
แม่นอืม
พอแล้ว
พอแล้ววะ
เบิ่งก่อนค่อยห้างก็นั่นเลย
อันนี้ก็คือ
หอมลาบ
หอมลาบ โอ้ยไส
เบิ่ง่ก่อนเสิร์ฟหอมหลายมันบ่แซ่บ
แม่นวะ พอแล้วบ่ ว่ามีแต่ไข่มดหน้าตาว้าว
ว่ายมีแต่หอมหน้าตาสิแม่
สี <laughs> มีแต่หอมล้วนๆ
ผักชีฝรั่ง ใช่เลยเนาะแม่เนาะ
ซื้อเลย
สิไปแม่นหอมปลอมก็หอมปลอม
อืมบอกก็
บ่แม่นผักชีฝรั่งก็แนวนึง
ผักชีฝรั่ง ผักชีฝักผักชีฝรั่งผักชีลาว
เอาบัดนี้เครื่องก็ครบสุดแล้ว
อันนี้ผักชีลาว แล้วแล้ววันนี้แม่
แล้วละจะซีมเบิ่ง
นี่เนาะทุกคนแล้วละเฮาก็สิซีมเบิ่งให้แม่อำซีมก่อน
อืม
แซ่บบ่ เป็นตาน้ำลายเฮ้ย เหี่ยงเดี๋ยวบอมป่านมามืด
มันก็มืดหั่นนะ
แซ่บแซ่บ
หน้าอีเมียเป็นเปรี้ยวเลย
อืมอืม
ป้าจนดังขอบขอบขอบน้อยหิวข้าวดิ
ส้ม
ซื้อตื้มบ่หอม
กินไปกินมาแล้วส้มแล้วย้ำไปย้ำมาแล้วออก
นัวนัว
ซื้อตื้มบ่หอม
ออกนัวๆนะแม่เนาะ
เฮ้ยกูกินได้ไหม
หอมซื้อตื้มบ่
อืมซื้อแล้วนะเอามาอืม
หมดแล้วดิ
นะ อ่ะ จำแค้วกู <laughs> พอเดี๋ยวบาสมพอดีนะ หลังจากที่เอิ้นก้อยไปเนาะแม่เนาะ
ตอนนี้ก็สำเร็จทุกหน้าที่แล้ว
แทบ
จะ
ตักไปกินข้าวเนาะทุกคน
อันอันเข้าไปอันนี้บ่ตึง แล้วฟองขึ้นมาละจืด
เดี๋ยวเราจะตักข้าวไปแล้วเราก็ขึ้นไปกินข้าวอยู่เหิงเนาะทุกคน
ฟองขึ้นมาละจืด มา
เดี๋ยวไปพบกันตอนที่ห้าข้าวแล้วกินข้าวเนาะ
ว่า
Sorry ass D J.
อ่ะบิน
<laughs> อาหารของเราแนะนำ
อันนี้อันนี้คืออ้อมบอน อันนี้คืออ้อมบอนใส่กับหนังกับซีน อันนี้คือแจ่วขิง อันนี้คือปิ้งปลาแห้ง อันนี้คือเลยยำหนัง
ยำหนัง
เออยำหนัง
ยำหนัง อันของเขาพัดยำ
เพิ่น เพิ่นเอามาเฮิมกินเนาะของเราแล้วแม่นก้อย
มัน แม่นมัน บ่บ่แตกต่างกับยำอันยำอันยำนอกเนาะแต่เอาหนังใส่อันนี้อันนี้คือ
ยำผัก ยำไข่มดแดงของเราเอ้ยยำ
ยำอันเดียว อันนี้คือก้อยไข่มดแดงของเรา
<laughs> เดี๋ยวเราจะกินข้าวเนาะ
เข้าอันนี้นะหิวแล้ว ซีมยำนั่งนี่เพิ่ง ว่าตื่นมาเกลือทำเนาะ อืมเพิ่นเอามะเขือคืนซะเนาะ
อืมก็มะเขือคืนซิล่ะบ่
ข้าวมะเขือบ้านไป
มะเขือคืนมีมะเขือคืนแฮ่งแซ่บ มันหยังอันนี้ก็คือก้อยไข่มดแดงของเรา
อืมอืมเขา
มาเด้อทุกคนกินข้าวค่ะ
มาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำกัน
เดี๋ยวน้องยูจะกินเพื่อนเนาะ
คนละสองคำ
อืมท้องแตกเลย แซ่บอันนั้นนะ
คม นั่งแซ่บแต่เครื่องคม
นี่เนาะทุกคน แซ่บแฮง
หมด
น้องบอมอิ่มละ แต่ตอนนี้เรายังบ่อิ่ม
ยำก็ยังน้อยนึงแล้วก็ออมลามยังน้อยนึงออมผ่อนออมทำ มีแต่ไข่มดส้มหมดก่อนหมู่
แซ่บ
แซ่บน้ำคนแตง
เนาะ เป็นการว่าเอง แซ่บยังบ่ไปแย่บ่มา ใครมันบ่กัดกับบ่แซ่บเลย
ไปแย่ก็ไปแย่มันบ่เจอเครื่องปรุง
ไข่ม้วนเลยอ่ะม้วนม้วนม้วนซะเลย มันชื่อเครื่องปรุงกัน แซ่บเด้อ คำนี้คำสุดท้ายคำนี้คำสุดท้ายจนหมดคำ
เอาปันแต่สิอิ่มอยู่ <laughs> กินมาดนแล้วก็อยู่ในชั่วโมงนึงแล้วน้องอยู่กินเขา
มีไหมเอ๊ะ อืมมาเบิ่งมาละ เรื่องอะไรแบบ
นี่ เดี๋ยว
เกือบลืม
โอ้ตัง
อ่าอีพออีกคำเดียวหมดเลย อีพอยอยากแหง
แซ่บแฮงใช่ไหม
แซ่บแหง แซ่บแหงเนาะ แซ่บอีหลีเนาะ และเราก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน กับบรรยากาศก้อยไข่มดแดง ให้น้องบอกกับน้องยูไปแย่มามื้อนั้นเนาะ
แล้วก็มาอีแม่มาเฮ็ด
แล้วมื้อนี้เราก็เฮ็ด สุดยอด แล้วก็เพิ่นเอายำให้อีกเนี่ยกินยำย่างนั่งอีกแล้วก็ไข่มดซะอีกป้า อืม ยังบ่เลิกบ่แล้ว แล้วเราก็สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน เอามาเอ็ดไข่มดนี้เรื่องเท่านี้ แต่ว่ายังสิกินหมดดอกบ่เหลือดอกน้องอยู่มานะ แล้วเราก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
และก็ฝากทุกคนอย่ากดข้ามโฆษณาพวกเราเด้อ
บ๊ายบาย กินสู่คำท้าย
ยานยานพอไปกิน เอาน้อยๆเอา <laughs>